สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆครับผม สวัสดีชัน channel ครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะทำกับข้าวครับ เป็นคนดัง ปิดเตาครับผม อากาศตอนนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาครับ แต่คืนนี้น่าจะ คืนนี้ถึงเช้าน่าจะเหลือ สิบหก ครับ ดูแล้ว ซีด พรุ่งนี้เช้าต้องแว้นไอ้เสือดำไป เมนูวันนี้ก็มี อันนี้ไก่ครับ เดี๋ยวต้มยำ ซดน้ำร้อนๆหน่อย เครื่องปรุงแล้วเรียบร้อย รอแต่ไก่นอนเดือด อันนี้ ไก่ย่างแล้วยำมะม่วงครับ เป็นเนื้อปีกไก่นี่แหละ แล้วก็มีกลืนหน่อยนิดนึง เมื่อวานที่ให้ลูกสาวซื้อข้างในมาก็มันเหลืออยู่พวงหนึ่งครับ ก็เลยจะ อันนี้หน่อย แล้วก็มีเมนูเก่ายังเหลืออยู่ บรรยากาศรอบๆข้างครับ ตอนนี้ยังไม่มีลมเท่าไหร่ครับผม คืนนี้แหละ ไม่รู้ว่าลมแต่เมื่อคืนเนี่ยโอ้โห เล่นบทโหดมากกับชีวิต เราได้จะได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวตั้งหม้อก่อน อันนี้ย่างทีหลังได้ครับ นะ เดี๋ยวก็ทำเมนูกันครับผม ข้าว ในบ้านลูกสาวก็เร่งจัดปื๊ดปื๊ดปื๊ดกันอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะไปส่งให้ได้ครับ แต่รถสตาร์ทติดยากยากเลย ไม่ได้ใช้อยู่สองสามวันนี้อาจจะเอาหัวอยู่เช้า ก็ดูว่าสตาร์ทติดก็ไปได้ สตาร์ทไม่ติดก็ไม่ไปครับ อาจจะลากใส่เสื้อดำไป ไปครับ เดี๋ยวลงไปต้มข้างล่าง มาครับ เมื่อกี้ออกไปข้างนอกไปนิดนึงทิ้งไว้ ไป ตามหาลอลลี่ครับผม ลอลลี่พอดีเจ้าของบ้านบอกว่าอยากได้หามาให้หน่อย แต่ไม่ได้ฝากซื้อมาแล้วจะซื้อเอา ก็อย่างที่พูดครับ สิบเปอร์เซ็นต์ บอกโอ้โห กากันหนึ่งอยู่ในร้านหนึ่ง <laughs> ก็เดี๋ยวชิมครับผม ชิมอย่างนี้เลย อาจจะไม่ได้ดูเนาะ ก็ไม่ได้ครับได้มาหนึ่งสามแปดรอบที่แล้วก็ได้สองสามแปดกับสามสามแปดโดนแปดสามไป เออสามแปดไปก็ไม่รู้ครับ เลขหน้าเลขหลังไม่รู้ มันแผงมีจำกัดก็อย่างว่าครับ โอเคแล้ว ชิมอีกทีหนึ่งอาจจะใส่กะเพราไปตับกลิ่นคาวนิดนึง อือหือ ใส่กะเพราไหม ใส่อยู่ เพื่อจะเปลี่ยนรสชาติไง ไม่ใส่กะเพรานิดนึงครับกะเพราก็ต้นนี้เลยเนี่ยข้างเสาบ้านเลย โอเคครับ มาแล้วกะเพราล้างน้ำเรียบร้อยลงไปบึ้ม สดแบบชั่วๆชัวร์ๆไม่ใช่ชัวร์ๆชัวร์ๆกินนี้ลืมเลยครับอยากให้ดูกะเพราป่าครับเนี่ย นี่จะเกิดใหม่ก็เด็ดสามทีนี่แตกยอดเลยเริ่มจะเป็นดอกอีกแล้ว อากาศตอนเย็นยังไม่มีลมครับยังไม่หนาวเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะมีทีนึงนะใส่น้ำมะขามเปียกครับตอนนี้น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปครับไม่ได้ใส่เป็นฝักแต่ถ้าใส่เป็นฝักก็น่าจะดีกว่า เสียงเจ๊เจ๊เจ๊ในเสียงนกเป็ดน้ำครับผมนกเป็ดแดง ซูดสักนิดหนึ่งซูด ไม่จัดจ้านเท่าไหร่ครับเพราะว่าเด็กๆกินด้วย โอเคเด้อเดี๋ยวย่าง ย่างไก่แล้วไปยำมะม่วงครับ ครับเริ่มย่างนะครับนี่มีกึ้นสองชิ้นแล้วก็มีนี่เมื่อกี้ไฟลุกครับก็เลยจะเอาตัวนี้มาตั้งลองบนก่อนนิดนึงให้ไฟมันลาก่อน เขาเรียกไฟลาปะให้ไฟมันอ่อนๆลงนิดนึงจริงๆมันก็อยู่ได้มันก็ไม่มากเท่าไหร่ก็เคลียร์ออก เดี๋ยวเอาก่อนนิดนึงครับผมพอดีถ่ายคลิปอยู่เนาะ ไม่ติดแล้วเด้อ วางเมงครับอากาศตอนนี้ลมนิ่งๆก็กำลังเย็นครับผมกำลังอุณหภูมิกำลังลดครับผม ว่าพรุ่งนี้เช้าสิบหกองศาครับเมื่อเช้านี้สิบเจ็ด สิบแปด คิดหนักเลยจะไปยังไงกับไอ้เสื้อดำเนี่ย อาจจะใช้ <laughs> ใส่ชุดกันฝน เพราะลมเข้าไม่ได้น่าจะใส่เป็นอย่างนั้นนะครับดีกว่า คงจะเป็นงั้นนะครับดูตอนเช้าก่อนตามว่าคือมันไม่ให้ลมโดนตัวนะก็คือต้องใส่ชุดกัน กันฝน เคยครับผมเพราะว่าเคยขับมอเตอร์ไซค์ระยะทางไกลๆเนี่ยออกเย็นๆหนาวๆนี่ใส่กันฝนเข้าไปจะพอดีเลย เดี๋ยวกันครับมันก็จะเย็นแค่ตรงที่ อ่าตรงที่ไม่ไม่โดนถุงมือรัดตรงที่ข้อมือนิดนึง แล้วก็ตรงคอแล้วก็ในหมวกกันน็อกแค่นั้นแหละครับแล้วก็ ข้อเท้าครับเหนือรองเท้าขึ้นมานี่ที่มีที่มีถุงเท้า ก็จะประมาณนี้เนาะเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องลุยครับผม ย่างไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวกินกันข้าวแรงเย็นๆเออข้าวแรงเย็นวันนี้ กินข้าวเย็นวันนี้ ตอนเย็นๆเพราะว่า ให้บังคับลูกสาวให้กินทุกคนวันนี้ น่าจะหิวมาได้ละ ครับก็เมนูเย็นเราก็อ่อมเครื่องในไก่แล้วก็นี่ ยำก้อยไก่ครับต้มยำไก่แล้วก็อันนี้ผัดกะเพรามาเช้าครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ มาครับกินข้าวเย็นด้วยกัน โอ้ยเย็นมากครับตอนนี้ก็เข้าเต็นท์แล้วเรียบร้อยแล้ว ไฟนี่จาก ไม้ ช็อตยุงครับผมเมื่อกี้เปิดเต็นท์มาตั้งแต่เช้าครับผมก็เลยมียุงนิดนึงก็เลยไม้ช็อตแล้วก็ อาศัยว่าไฟครับปิดไฟข้างนอกแล้วก็พอดีเปิดโทรศัพท์ดูคลิปดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับตัดคงตัดคลิปไป ก็เลยใช้แสงช่วยข้างนอกช่วยนิดนึงดีกว่าลดแสงในโทรศัพท์ ก็ประมาณนี้ครับผมกินข้าวเสร็จแล้วเสียงลูกอาบน้ำครับผมลูกกำลังอาบน้ำต่อกันนะครับผมมีมีน้ำอุ่นครับน้ำอุ่นก็ต้องเย็นจัดก็ ทำงานจัดไปก็ไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่หรอกมันมันเก่าแล้วมันก็ล้าด้วย ก็พอได้อาบเช้าอาบเย็นครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเช้าลุยอากาศเย็นๆกันต่อครับผม คืนนี้ก็ขอนอนก่อนครับผม ยังไม่ปิดคลิปครับเดี๋ยวไปรอ ปิดกันอีกทีอาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าๆก่อนไปทำงานครับผม สวัสดีครับ ก็สวัสดีกันตอนเช้าครับผม morning ครับ ตีห้าครึ่งครับผมตอนนี้สิบหกองศา ไปไปส่องครับผมเดี๋ยวลุกแล้ว เย็นเฉียบเลย สิบหกองศาครับ เดี๋ยว ล้างหน้าล้างตาทำธุระส่วนตัวอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ ทำกับข้าว ก็จะแว้นไปครับวันนี้ ครับหกโมงยี่สิบนาทีครับผมยังมืดอยู่เลย ไปเอาผ้าให้บ้านครับผมประจำเลยวันไหนจะไปทำงานจะไปธุระต่างๆนี่ต้องโอ้โห แล้วเราก็จะเตรียมของจะไปทำงานนะช้าโน่นช้านี่ โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นเต็มท้องถนนเลย เรียบร้อยไปแล้ว อากาศเย็นๆโอ้โหสุดยอดเลยครับอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ เปิดน้ำอุ่นก็ไม่อุ่นเท่าไหร่เลยน้ำอุ่นก็ยังพอกลางๆครับแต่ก็ยังดีกว่าแบบเย็นเจี๊ยบอยู่ บรรยากาศตอนเช้าๆก็สวยดีครับวันนี้ วันนี้ไม่มีหมอกครับหมอกไม่ลงน้ำค้างไม่ลง อากาศมันเย็น เอาผ้าก็ที่บ้านประดำเดิมครับ ไม่รู้มาส่งไว้ตอนไหน เช้าสตาร์ทก็สามทีสี่ทีครับก็จะติด ไอ้ด้าก็เริ่มเกเร ซ่อมมาแล้วก็โอ้ยเหนื่อยใจ รู้เปล่าไอ้ด้า สองกระสอบใหญ่ๆครับ ไป กลับ ไปครับเตรียมแว่นและวอร์มเครื่องรถแล้วครับผมสัมภาระเราก็มีแค่นี้เดี๋ยวไปซื้อเอาสวิตช์ปลั๊ก หน้ากากแล้วก็บล็อกลอย ที่ร้านครับ ต้องใส่เสื้อกันฝนไปด้วยครับกันลมเข้า อันนี้ก็ใส่ปลอกแขนใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ใส่เสื้อแขนสั้นทับตัวหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว รองถุงเท้าก็ใส่สองครับซ้อนสองเลย มีแต่กางเกงอย่างเดียวใส่ยีน ไปเจ็ดโมงสิบ เอ็ดนาทีครับผม น่าถึงหน้างานก็น่าแปดโมงครึ่ง เดี๋ยวไปซื้อของซื้ออุปกรณ์กันครับเดี๋ยวมันทุกกันไปอีก เดินทางกันเลยครับผม ครับผมก็แว้นมาถึงบ้านแล้วครับผมหกโมง เกือบครึ่งครับออกมาห้าโมง รถติดนิดนึงครับผม วันนี้วิ่งมาทาง พุทธมณฑลสายสี่ครับออกมาบางเลนออกมาบางหลวงแล้วก็มานี่ระยะทางก็เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองกิโลครับ ขาไปแต่ถ้าไปทางไอ้นี่เก้าสิบสามกิโล เก้าสามเก้าสิบสี่กิโลห่างกันนิดนึงครับ ใช้เวลาแบบ โหดๆเลยวันนี้ พระจันทร์ก็กำลังขึ้นครับ อ๋อ เย็นอากาศเย็น นี่ก็เย็นไม่ได้ห่อนี่มา ก็ หมายถึงมาวอร์มเครื่องยังไม่ได้ขึ้นบ้านครับผมเพิ่งจะจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาวอร์มเครื่องกระบะไว้ สักพักนึง มันสตาร์ทติดยากครับมันมีหัวเผา แล้วเดี๋ยวขึ้นบ้านนะครับไม่รู้ว่าได้กับข้าวตกปลากันหรือยังโอ้ยเหนื่อย หงิกเหมือนกันครับกลับมาตอนเย็นนี่มืดเลย หกโมงเนาะ โอเคครับผมวันพระจันทร์กำลังขึ้น สวยเลยวันนี้สิบห้าค่ำครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม อาจจะไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวขึ้นไปดูบนบ้านว่ามีคงกับข้าวทำอะไรหรือเปล่าไม่รู้เขาทำกินกันยัง ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม ค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผมเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไป โชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวปิดเครื่องรถก่อน เย็น